สวัสดีทุกคนนะฮะก็สู่วันที่ 2 ของเดือนตุลานะฮะเป็นวันที่ 2 ของเดือนใหม่ <laughs> วันนี้รู้สึกดีใจนะฮะที่แบบตัวเองแบบ จะไปซ้อมละครอีกแล้ว <laughs> ดีใจที่ได้ทำกิจวัตรเดิมๆทุกวันทุกวันนะฮะดีใจเวอร์แม่แล้วก็วันนี้ดีใจที่แสงสวย สวยมากอะแสงสวยมากเวอร์โว้ยสุดยอดเลย การที่ผมที่แบบ ก็ยังกระเซาะกระเซิงเหมือนเดิม วันนี้เราก็มีซ้อมละครแล้วก็ซ้อมละครแล้วก็ซ้อมละครนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะเป็นวันอาทิตย์ที่จริงว่าไม่อยากไปมากเลยแต่ว่าในเมื่อเราว่างเราก็ต้องไปนะฮะเพราะคนอื่นเขามีธุระแต่เราไม่มีธุระเราก็ต้องไปซ้อม โอเคงั้นก็ขอตัวไปซ้อมก่อนนะ
อีหมาเวนนี่
ตอนนี้กำลังรอข้าวมากินนะฮะแต่ข้าวยังไม่มา
อะไร
ก๋วยจั๊บยังไม่มา
หา
<laughs> สภาพ ขอโทษที่หัวเรืองแสงนะฮะ
ที่หลียูใส่บักพริกด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เขียวมาก
ใส่พริกไป
<laughs>
เดี๋ยวสองโต๊ะนั้นเข้ามา
ก๋วยจั๊บยังไม่มาสำนักงานยังไม่มาเลย
เหมือนกันเลยเนี่ย
ผับม็อบจ้า
ต้องได้ถ่ายรูปก่อน
皆さんこんばんはสวัสดีตอนเย็นของวันที่ 2 นะฮะ 2 ตุลาคม 2565 นะฮะ ใช่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ที่จริงก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้เราไปซ้อมละครแต่ก็จะมีแบบ ไปเล่ไปกินข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ที่จริงเราไม่ได้ไปแค่นั้นนะฮะ เราไปวัดด้วย เพราะว่า เพื่อนผมเนี่ยเขาไปเห็นลูกหมา แบบน่ารักก็เลยแบบแวะเข้าวัดไปเล่นกับลูกหมาวัด <laughs> สภาพลูกหมากลัว <laughs> กลัวทุกคนเลย พออีนี่เดินเข้าไปนะ แล้วมันว่าอะไรด้วยเมียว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 มันนิ่ง มันนิ่งเว้ย มันไม่กลัว มันก็ให้เราจับเว้ย อีนี่เป็นคนเดียวที่มันให้จับ เพราะนั้นมันไม่ให้จับเลย สุดยอด แล้วพอหลังๆมันก็น่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วมั้งมันเลยให้จับ <laughs> สงสารจังเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้มันต้องทำอะไรก็ได้ให้จับแล้ว โอ้ย หลังจากนั้นก็ไปซื้ออะไรกินแล้วก็กลับไปซ้อมละครต่อก็ซ้อมหนักหน่วงจนถึงประมาณ 15-16 ประมาณเนี้ย ใช่ แล้วก็ค่อยกลับมาที่หอ ก็รู้สึกเหนื่อยมากวันนี้ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะ รู้สึกขี้เกียจ <laughs> แล้วก็กินข้าวไปเยอะด้วยวันนี้ แต่แคลอรี่เพิ่มสูงมาก <laughs> โอเค งั้นก็ขอจบ vlog วันนี้เท่ากัน <laughs> วันนี้ขอจบ vlog เท่านี้ละกัน ของวันที่2 ไว้เจอกันใหม่วันที่3 ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ต้องสอบด้วย จะเป็นยังไงมาดูกันว่า แต่อาจารย์ก็บอกเลยนะว่า คือมีเพื่อนที่แบบน้ำท่วมไง แล้วทีนี้เพื่อนก็มาสอบไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วแบบอาจารย์ก็ขอว่าขอฉันคิดก่อนนะประมาณเนี้ย แล้วขอฉันคิดตั้งแต่ตอนบ่ายเย็นตอนนี้ก็ยังไม่ตอบ <laughs> โอเคงั้นต้องรอดูว่าจะยังไงก็ ขอตัวก่อนนะ